สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าประเทศไทยกับการปฏิรูปการศึกษาครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีการจัดอันดับเรื่องของการศึกษาของไทยมาอย่างต่อเนื่องนะครับแนวโน้มที่ดูเหมือนว่าจะแย่ลงขณะเดียวกันก็มีการประเมินกันว่างบประมาณที่ใช้ในการจัดการศึกษาของไทยเพิ่มขึ้นทุกปีแต่ว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้านการศึกษาได้อย่างจริงจังมีการดูเรื่องของการใช้งบประมาณที่ได้จัดสรรดูเหมือนว่าจะเพิ่มกันทุกปีแต่ว่าผลที่ได้ออกมาไม่สอดคล้องกับตลาดแรงงานรวมถึงเรื่องของบุตรหลานที่หลายคนก็มีค่านิยมในการเรียนที่อาจจะไม่ตอบสนองกับเรื่องของความเป็นไปของกลุ่มเศรษฐกิจอาเซียนสภาปฏิรูปแห่งชาติเป็นอีกหนึ่งความหวังนะครับที่จะทำให้เกิดกลไกในการปฏิรูปอย่างจริงจังโดยที่ผ่านมาก็จะเห็นนะครับว่าเรื่องของการศึกษานั้นมีเข้ามามากที่สุดวันนี้เราพูดคุยถึงแนวทางในการที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะนำไปสู่การปฏิรูปการศึกษาที่น่าจะเห็นผลอย่างชัดเจนภายในอย่างน้อยช่วงเวลาหนึ่งปีนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์อมรวิทย์ นาครทรรพนะครับสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อะไรคือปัญหาครับเรื่องของการศึกษาปัจจุบันนี้
เอ่อผมตีเข้าหัวใจเลยนะกันนะครับผมว่าตอนนี้มันคือเรื่องความเหลื่อมล้ำในโอกาสนะครับความเหลื่อมล้ำที่ทำให้ เอ่อเด็กไทยเราคนไทยเราเนี่ยเข้าไม่ถึง โอกาสและบริการการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมนะครับ
ครับ
แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็สร้างปัญหาตามมามากมายนะครับปัญหาทั้งเรื่องเอ่อเอ่อการไม่มีงานทำปัญหาทั้งเรื่องที่ เด็กเราเนี่ยไม่เท่าทันชีวิตนะฮะไปก่อปัญหาสังคมแรงต่างมากมายอย่างที่ทราบกันดีนะครับ
เอ๊ะเด็กก็เรียนปริญญาตรีปริญญาโทก็เห็นกันอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเดินหน้าเดินไปมาก็เห็นคนนี้ก็จบปริญญาตรีกันเต็มไปหมดเลยฮะ
เออมันสวนทางกันครับที่บอกว่ามันไม่นำไปสู่การมีงานทำไม่ได้แปลว่าเรา เด็กเราไม่ได้รับการศึกษานะครับ
อืม
แต่ว่าการศึกษามันบิดเบี้ยวไป
อืม
โดยโครงสร้างตลาดแรงงานเนี่ยที่จริงเราต้องการเด็กระดับปวช ปวส
อืม
หรือแม้แต่ระดับมัธยมที่มีทักษะฝีมือนี่มากกว่านะครับ ถ้าไปดูตัวเลขของสภาอุตสาหกรรมที่เขาพยากรณ์ระยะห้าปีข้างหน้าเนี่ย
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานเนี่ยวุฒิไม่ต้องถึงม หก ก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นทักษะที่มี
อืม
นิสัยใจคอความรับผิดชอบวินัยที่ดีนะครับแล้วก็มีความรู้แรงต่างเป็นพื้นฐานที่ดีพอนะครับ สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นปวช ปวสนะครับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่จะเป็นระดับปริญญานะครับ
แต่ค่านิยมก็บอกว่าเรียนสูงไว้ก่อนดีไม่ใช่เหรอครับอาจารย์
ก็เรื่องเป็นเจ้าคนนายคนนี่คงต้องเป็นการรณรงค์ทางสังคมเปลี่ยนวิธีคิดคนไทยทั้งสังคมครั้งใหญ่นะครับว่าเจ้าคนนายคนนี่เราเราเราหมายความว่าอะไรนะครับ ผมคิดว่าสังคมตอนนี้นะเรื่องการมีงานทำนะการมีชีวิตที่มั่นคงการมีรายได้การที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองก็และครอบครัวได้เร็วเนี่ยผมว่าเรื่องสำคัญกว่านะครับตอนนี้สังคมเราเป็นสังคมที่เราพยายามสร้างความเท่าเทียมสร้าง
อืม
ความประชาธิปไตยจากฐานรากนะครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ย เรื่องการศึกษาจะสำคัญมากๆเลยในการทำให้ เด็กไทยคนไทยนี่นะครับเราหลุดออกมาจากค่านิยมเห่อปริญญาซึ่งมันก็เห็นชัดๆว่าตกงานปีนึงเป็นแสนๆคนนะครับ
อืม
ในขณะที่อาชีวะเนี่ยขาดมากมายนะครับ
อืม
แล้วระดับมัธยมซึ่งตอนนี้ตัวเลขที่เราสำรวจดูเนี่ยเด็ก หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลุดออกมาจากระบบการศึกษาที่ระดับมัธยมหก ที่ที่มหกที่มสามหรือว่าต่ำกว่านะครับ เราก็ออกมาในลักษณะที่แกไม่มีทักษะความรู้อะไรที่พอเพียง
อืม
ตรงนี้เป็นโจทย์สำคัญครับ โจทย์ใหม่การศึกษาไทยที่มันไม่ใช่โจทย์วิชาการที่จะจะทำเสมือนว่าเด็กไทยจะต้องเรียนต่อสูงไปเรื่อยๆไม่ใช่เรื่องการเรียนต่อไม่ใช่เรียนไปเรื่อยๆแล้วครับโจทย์ใหม่การศึกษาไทยคือเรื่องการมีชีวิตเรื่องการมีงานทำครับ
เยอะที่สุดมากที่สุดไม่ใช่แล้ว อืมอืม
ตรงนี้จะเป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วก็ผมคิดว่าทิศทางที่จะทำเรื่องนี้ได้นะแน่นอนถ้าจะพูดเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการมีงานทำเนี่ย
ครับ
มันต้องทำงานเป็นพื้นที่ครับ
อืม
นโยบายของรัฐบาลก็ชัดเจนนะครับว่า เรื่องนี้มันต้องไปสัมพันธ์กับสภาพความเป็นจริงของการทำมาหากิน
อืม
สภาพเศรษฐกิจสภาพสังคมวัฒนธรรมต่างๆของแต่ละพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันหนีไม่พ้นเลยครับมันต้องใช้การจัดการเป็นพื้นที่อาศัยการกระจายอำนาจลงไปให้ ทุกภาคส่วนเข้ามาช่วยกันนะครับ
ครับอาจารย์พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับอย่างสมมติผมกำลังนึกภาพอยู่ว่าถ้าเราเป็นเมืองท่องเที่ยวจะจบปวชปวสรวมไปถึงปริญญาตรีสาขาที่ควรจะจะเกี่ยวข้องก็ควรเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวการจัดการแบบนี้แต่ถ้าเกิดผมเป็นการเกษตรจะปวชปวสปริญญาปริญญาตรีผมก็ต้องมีความเชี่ยวชาญเกษตรและเกี่ยวเนื่องกับพื้นที่ด้วยอย่างนี้สามารถทำได้ใช่ไหมฮะ
ทำได้ครับแล้วจริงๆเนี่ยมันทำได้ตั้งแต่ประถมนะครับเออ
ตั้งแต่ประถมด้วยนะฮะ
เออผมคิดว่าประถมเนี่ยเราเคยคุยกันใน ระดับนักวิชาการนะครับจริงๆระดับประถมก็สำคัญนะครับในการวางพื้นฐานเรื่องการมีงานทำเนี่ย
อืม
คงไม่ใช่ให้เด็กประถมไป ทำไร่ไถนาหรือไปทำงานอะไรคงไม่ใช่นะฮะแต่วางพื้นฐานนิสัยใจคอที่แกสู้งาน แกรู้จักงานแกมีวินัยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมอืมอืม อืม อืม
แล้วพอขึ้นมามต้นเนี่ยสำคัญตรงช่วงมต้นเนี่ยผมก็ระวังพื้นฐานให้เด็กเรื่องเข้าใจเรื่องอาชีพในท้องถิ่นเนี่ยได้นะครับ
อืม
ตรงนี้มันทำได้สารพัดครับ ถ้าเป็นกลุ่มจังหวัดท่องเที่ยวนะครับอย่างกระบี่ภูเก็ตอันดามันเนี่ยต้องอาจจะต้องวางแผนที่มันสอดรับกันตลอดนะฮะตั้งแต่ประถมไปจนถึงอาชีวะถึงอุดมเลยด้วยซ้ำไป
อืมอืม
การท่องเที่ยวไม่ได้ต้องการต้องการแรงงานแบบปริญญาอย่างเดียวนะครับ เราต้องการคนสารพัดแบบเลยนะครับตั้งแต่เป็นแม่บ้านเอ่ยซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องเรียนสูงแต่มีจิตใจบริการอย่างนี้เป็นต้นแค่แต่มัธยมก็พอแล้วนะครับ
อืม อืม อืม
อาจจะต้องการช่างคุมห้องไฟห้อง คุมระบบประปาซึ่งอาจต้องเป็นปวชปวส
อืม
อาจจะต้องการระดับผู้ช่วยผู้จัดการผู้จัดการฝ่ายบัญชีอะไรที่อาจต้องเป็นปริญญาอย่างนี้เป็นต้น
อืมอืม
ตอนนี้สิ่งที่อยากเห็นคือทุกฝ่ายเข้ามาช่วยกันดูข้อมูลและวางแผนเป็นพื้นที่กันนะครับ
อืม
อาจจะเป็นกลุ่มจังหวัดก็ได้ครับว่าพื้นที่นี่มันอาจจะเป็นกลุ่มจังหวัดเป็นจังหวัดหรือรวมไปท้องถิ่นก็ได้นะครับว่าเอ๊ะโจทย์เรื่องความต้องการกำลังคนเราทั้งในแง่คุณลักษณะนิสัยใจคอความดีงามต่างๆไปจนถึงเรื่องทักษะฝีมือแรงงานเนี่ยเราต้องการอะไร ตรงนี้ใครจะตอบได้ดีกว่าคนในพื้นที่นะครับ
อืมไม่มีทางเลยต้องคนในพื้นที่เท่านั้นเลย
ถ้าจะคุยเรื่องกลุ่มจังหวัดท่องเที่ยวก็ต้องคนภูเก็ตคนกระบี่คนพังงาแหละครับเขาต้องนั่งคุยกันละว่าจริงๆอีกสิบปีข้างหน้าอยากเห็นสามจังหวัดนี้ในกลุ่มอันดามันเนี่ย
ครับ
เป็น เป็นพื้นที่ที่เป็นใช้คำอะไรดีเป็นไข่มุกแล้วกันเป็นไข่มุกของประเทศที่
อืม
ล้ำค่านะครับแต่ว่าจะล้ำค่าได้เนี่ยมันต้องสร้างคน แล้วตรงนี้ผมคิดว่าเรื่องการศึกษาก็จะกลายเป็นโจทย์สำคัญซึ่งจะช่วยทำให้คนแต่ละพื้นที่แต่ละกลุ่มจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาสามารถที่จะ
อืม
สบายใจได้มากขึ้นนะครับว่าอนาคตของเขาที่จะอยู่ในมือลูกหลานเนี่ยถูกวางไว้อย่างดีด้วยการศึกษา
ครับ ไม่มีแล้วใช่ไหมครับที่ค่านิยมก็คือส่งลูกไปเรียนเรียนเสร็จก็เข้าไปทำไปทำงานในเมืองก็คือขายขายควายส่งลูกไปเรียนสุดท้ายลูกก็ไม่กลับเข้ามาที่บ้านแล้วก็ทิ้งไร่ทิ้งนาสุดท้ายก็ขายไร่ขายนาแล้วตัวพ่อแม่ก็กลายเป็นเกษตรกรผู้เช่านาในการทำกินภาพแบบนี้จะไม่เกิดถ้าเราสามารถที่จะตอบโจทย์แบบนี้ได้
ภาพแบบนี้จะไม่เกิดถ้าเราสามารถทำให้ทุกฝ่ายมาร่วมกันได้นะครับผมต้องย้ำเรื่องนี้เพราะว่าเราชินกับระบบซึ่ง ส่วนกลางคิดแทนพื้นที่ส่วนกลางคิดคนในระดับล่างเนี่ยมานานนะครับผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
ถ้าเป็นร้อยปีที่แล้วผมรับได้นะครับคนเรายังไม่มีการศึกษาเรายังเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอะไรไม่ได้ตอนนี้เรามีคนมีการศึกษาสูงเต็มทุกจังหวัด
อืม อืม
การเข้าถึงข่าวสารข้อมูลความคิดอะไรดีๆข้อมูลใหม่ๆทางอินเทอร์เน็ตเราเข้าได้สบายมาก ทำไมเราไม่ให้พื้นที่ให้เกียรติให้โอกาสคนในพื้นที่เขามาวางแผนการจัดการศึกษากันเองนะครับ
ครับ
แต่ตรงนี้เป็นเป็นมหากาพย์เรื่องยาวนะครับในระยะหนึ่งปีนี้ผมคิดว่าต้องตั้งหลักให้ชัดว่านี่หนึ่งใช่หรือเปล่าโจทย์เรื่องการมีงานทำเรื่องการใช้ชีวิตอย่างฉลาดนะครับการใช้ชีวิตในฐานะพลเมืองที่ดีนะครับ
อืม
ใช่หรือเปล่าที่ถ้าจะทำเรื่องนี้มันเป็นการทำงานเชิงพื้นที่เป็นจังหวัดเป็นกลุ่มจังหวัดเป็นท้องถิ่น
อืม
ใช่หรือไม่ที่เรื่องนี้มันต้องกระจายอำนาจสร้างการมีส่วนร่วมดึงทุกภาคส่วนทั้งภาคเอกชนภาคท้องถิ่นที่ ต้องเข้ามาร่วมจริงจังนะครับ สร้างทำเรื่องการมีงานทำก็ดีทำเรื่องไอ้สภาพชีวิตวัฒนธรรมอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยอันนี้เป็นโจทย์ที่ฝ่ายรัฐภาคการศึกษาเองทำไม่ได้คนเดียวแน่นอนครับ
ครับ
มันต้องดึงทั้งท้องถิ่นดึงทั้งภาคเอกชนและภาควิชาการใครต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยกัน
สภาปฏิรูปจะสามารถทำได้แล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นจากการที่ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ไหมครับมันมีงานอะไรที่จะสามารถต่อยอดในวันนี้แล้วก็เริ่มต้นตรงนี้ได้
เออที่จริงงานทุนความรู้เรามีเยอะนะครับเอ่อเราตั้งฐานกันมา พักหนึ่งเหมือนกันเรื่องการกระจายอำนาจเรื่องของการตั้งโจทย์เกี่ยวกับการมีงานทำก็อยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเด็กไทยหลุดมาจากระบบการศึกษาที่วุฒิแค่มัธยม ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับออกมาแล้วก็เป็นได้แค่แรงงานที่ไม่มีฝีมือกินค่าแรงขั้นต่ำไปเผลอๆก็ชั่วชีวิต
อืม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  อืม
เอ่อเราผลิตคนปริญญามากเกินไปนะครับตกงานปีละ สองแสน อันนี้ข้อเท็จจริง เอ่อก็ผมคิดว่าทางสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ย คงได้ใช้ข้อมูลเหล่านี้ครับเป็นทุนไม่ได้เริ่มไม่ไม่เริ่มจากศูนย์แน่นอน แล้วก็เวลาทำงานมี สามร้อยสิบเก้า วัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ครับ
คงมามัว รำมวยไม่ได้นะครับผมว่าหลายเรื่องเนี่ยคงต้องรีบคุยกัน ในทิศทางการพัฒนาทั้ง สิบเอ็ด ด้าน การศึกษาก็เป็นด้านหนึ่งนะครับที่เราคงต้องตั้งหลักให้ชัดที่สำคัญนะครับผมคิดว่าไอ้สามสี่คำถามที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับว่าเอ๊ะนี่ใช่หรือเปล่าโจทย์ใหม่การศึกษาไทยเรื่องการมีงานทำการใช้ชีวิตนี่ใช่หรือเปล่าที่มันต้องเป็นการทำงานเชิงพื้นที่มันเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจ นี่ใช่หรือเปล่าที่ต้องดึงทุกภาคส่วนดึงภาคเอกชนดึงท้องถิ่นดึงภาควิชาการภาคประชาสังคมเข้ามาร่วมเอ่อตรงนี้ผมคิดว่าต้อง ต้องยืนหลักเหมือนที่ท่านอาจารย์เทียนฉาย
ครับ
ที่ท่านได้รับ โหวตเอกฉันท์เมื่อวานนี้นะครับเป็นประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยว่าที่ท่านบอกว่าจุดสำคัญคือต้องฟังประชาชนให้มากที่สุดนะครับ แล้วทุกสิ่งที่เราจะช่วยกันทำในสามร้อยสิบเก้าวันจากนี้ไปก็คือเป็นสิ่งที่ต้องถึงประชาชนให้มากที่สุด
ครับ
ผมคิดว่าจุดแรกเลยก้าวแรกเลยก็คือต้องเอาคำถาม สามสี่ ข้อเนี่ยครับฟังเสียงประชาชน
อืม
ตั้งแต่เด็กๆเยาวชนที่เขาเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของเรานะครับไปจนถึงกลุ่มที่เป็นแรงงานกลุ่มผู้ใหญ่ไปจนกระทั่ง นักวิชาการทุกภาคส่วนภาคเอกชนด้วยนะครับว่านี่ใช่หรือเปล่า
อืม
คือที่ทิศทางที่เราจะร่วมกันเดินไปในการปฏิรูปการศึกษาไทย
ครับขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ และนี่ก็คือเดินหน้าประเทศไทยกับการปฏิรูปการศึกษาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ